ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ เกิดหยังขึ้นครับผมก็โอ้เอาหินมาเฮ็ด ทำหน้าบ้านครับลาดยางมะตอยหินสองคิว หน้าบ้านปูนมันแตกปูนเก่าเทบ่ดีก็เลยเอายางมะตอย ลาดเลยบ่ต้องเปลืองยาก นะครับถังใหญ่ๆนะครับถัง200ลิตรคือยางมะตอยเก่า มีอยู่บ้านอยู่แล้วก็เลยเอามาใช้ประโยชน์นะครับ พอมาใช้ประโยชน์แล้วก็ พี่น้องเบิ่งยางมะตอยรุ่นนี้คือผสมกับน้ำ ผสมกับน้ำนะครับรุ่นนี้ครับผสมกับน้ำ เพราะว่า ครับ นะครับผสมกับน้ำ หยอกๆเบิ่งครับ ผสมแล้วเนี่ยผมผสมเรียบร้อยแล้ว เลยกลิ้งออกมาให้มันเข้ากันครับ เอาไว้โดนเป็นปีแล้วครับนี่ เบื้องด้านหน้าถนนมองนี้ครับเห็นบ่ มันขรุขระครับมื้อนี้ก็เลย ก่อนปีใหม่ได้ทำความสะอาดหน้าบ้านก่อน ทางขึ้นทางเข้าก่อนครับ ลาดยางมะตอยครับ หรือผู้ใดจะเอาไอเดียแบบนี้ไปใช้ก็ได้นะครับซ่อมเป็นหลุมเป็นหยังอยู่หน้าบ้านเจ้าของอยู่นำหนทางหมดนะครับนั่นล่ะเฮ็ดได้เบิด ที่จริงหลุมน้อยๆอะบ่ให้มันเป็นหลุมใหญ่ก็เอายางมะตอยแบบนี้ดีกว่าเราไปซื้อเป็นถุง ถุงก็มีอันนี้ยอกเอาอันนี้ผมมีน้ำยางมะตอยครับพอมีขายอยู่ครับ200ลิตรนี่ก็ แบบ หลายบาทเติบหลายพันเติบอยู่ ประมาณนี้ครับ นะครับผสมน้ำ เบิ่งเอาพี่น้องผสมกับน้ำ เปิดถังครับหมุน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  ออก นะครับหมุนออก อย่างนี้ผสมน้ำแล้ว ผมก็สิเทใส่ถังน้อย แล้วจั่งใส่กล้วยหด หดคือหดบัวหดน้ำเราเนี่ยมันเป็นน้ำ ผสมกันแล้วแต่ถ้าแห้งแล้วเป็นเหนียว เป็นเหนียวเป็นยางมะตอยเหนียวครับรุ่นนี้ อันนี้ผสมกับน้ำ เทราดหน้ามันก่อน หลังจากเทราดหน้ามันแล้วแล้วก็เอาหินโรย โรยแล้วแล้วก็ จั่ง ราดอีกเทื่อนึงจั่งเอาเครื่องมา บดอีกเทื่อนึงอันนี้ ทดลองเทราดเบิ่งก่อนครับนี่ เทราดแบบหนาเลยเนี่ยแบบเปลืองว่าง่ายซะไป แบบนี้บ่ประหยัดแต่บ่แนะนำเฮ็ดครับ อันนี้แบบเปลืองเลยครับ เดี๋ยวครับ เครื่องถังขึ้น เอา เอา เครื่องถังขึ้นเบิ่งครับเครื่องถังขึ้น เครื่องถังขึ้นแล้วเอาขึ้นโน้นจังน้อยโอ้โห หนัก หนักเติบอยู่ครับกายเครื่องถังอยู่ สุกขึ้น สุกขึ้นเอา โอ้แห้งดีอยู่ครับแห้งดีอยู่ เอาโอ้ เมื่อยแล้วตอนนี้เมื่อยแล้วเบิ่งท่าทางเมื่อยแล้วครับ เอา เตรียมถังมาแต่เท ลงมันนะครับเปิดฝาถังแล้วเทลงเป็นน้ำ ผสมกับน้ำยางมะตอยรุ่นนี้ครับผสมกับน้ำแล้วก็จะไปหด ราดหน้าบ้านหินเตรียมมา2คิว คิวละ700กว่าบาท 1,500 กว่ามั้งครับ 1,500อ๋อจมไว้โอ้แห้งดีอยู่แห้งดีอยู่ ยกขึ้นเทพอไปพอ มันสิล้นโอ้ครับ มันสิล้น เทไว้พอดีครับ ขึ้นทั้งปึ้งขึ้นนั่นแหละครับ การเฮ็ดยางมะตอยครับเบิ่งคลิปนี้มันจบเลยครับ แล้วก็มีคลิปต่ออีกอยู่ครับผสมแล้วก็สิเทราดนะครับ ผสมแล้วก็สิเทราดมันไปเลย มาแล้วครับ กินกาแฟบ่ท่านว่าเอากินแล้วต้องเป็นหวัด ดูดเพิ่มพลัง จังหน่อยเอาขึ้นไปพอแล้ว พอแล้วบ่กินแล้วบ่เอาเอาไว้เทิงนี้ละสนอก หดน้ำเท ราดพื้นก่อนนะครับเทราดพื้นก่อน มาซอยดิเอาวางลง มาซอย หดน้ำครับ ที่จริงต้องเลยใส่รองเท้าบูทนะครับมันเปื้อน ตีนเปื้อนเท้านะครับมันเปื้อนหมดเทิงเสียผ้าเทิง เสียนี่ก็เสียมาไว้ถ้า นุ่งเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานซื่อๆครับนี่ ครับหดแล้วครับนี่ครับนี่ ใหม่ๆก็หู้ออกดีครับปูน ลาดไปสุดเลยครับ มองเจ้าของสิห้อย นะครับมือหลุด บ่ต้องเทยากถ้าเทก็หมดหลายบาทเลยนะครับเทถ้าเทคอนกรีตหมดหลายบาทอันนี้คอนกรีตเทบางๆเทแหน่เทเล่นแหน่ ก็เลยเอายางมะตอยลงเลยครับซื้อหิน38มาใส่ แล้วก็เครื่องตบเอา บัดนั้นครับนั่นล่ะเบิ่งให้จบครับพี่น้อง นี่คือหด ราดแล้วก็หินซุ้มกวางนี่ล่ะโอ้ยหมด เลยครับ ทางหน้าหมู่นั้นก็โหยให้มันหมดเฮ็ดคือกันนี่แหละครับแล้วก็หดเอาหินเกลี่ยๆๆใส่อีกเทื่อหนึ่งแล้วยังหดอีกเทื่อหนึ่งแล้วเครื่องตบมันบ่แห้งดีติจั่งซีลด้วยยางอีกเทื่อหนึ่งครับนั่นล่ะอยู่ปานคือจั่งเขาลาดยางเส้นใหญ่นั่นล่ะครับ เส้นหลวงนั่นล่ะครับนะ วิธีซ่อมถนนคือกัน สมมุติเป็นหลุมน้อยๆเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ครับลาดยาง ซ่อมจั่งซี้ก็ได้ง่ายดีครับ เอาตัก ได้จักน้ำเนาะตักนะตักโห้ยแล้วครับ เอาเริ่มแล้วครับ รถแมคโครก็มีบ่ไปเอามาใช้งานครับ เอาสิได้จักน้ำเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเอา เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งจะว่าจบคลิปครับ นั่นล่ะครับ เดี๋ยว ขาดแบบนั้นไหม เทียบปูนไหม ซื้อมาหลายผลเลย เก็บไว้ ถ้าน้ำมันบ่หลาย รถเข็นมานะ รถเข็นมาเนี่ย ฮะ ง่ายๆไหม เส้นใจกิน เอารถแมคโครมาหนักตัวดอกไว้ ว้าย มา ดูมา สิลงขายให้เลย ไปปิดกล้องก่อน